กลับมาติดตาม Nation Biz Insight กันต่อ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะพิเศษมาก เพราะเราได้รับเกียรติจากเรียกว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือจริงๆ ผ่านมาหมดแล้วล่ะค่ะ หนังก็ผ่านมาแล้ว ละครก็ผ่านมาแล้ว หลายคนนะคะจำบทบาทเด่นๆของเธอได้ หญิงใหญ่แห่งบ้านทรายทอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ก้อยคะขออนุญาต ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วคะ จะให้ทายก่อนไหม
อืมอืมถ่ายมา
เอาจริงๆเลยนะ ไม่เกินหกสิบจากใจ
โอ้ ดีใจจังเลย หกสิบแปด แล้วค่ะ
หกสิบแปดจริงเหรอคะแม่
ปีนี้ค่ะหกสิบแปด เต็มแล้วค่ะ
โอ้โห ที่ต้องบอกว่าทายหกสิบเนี่ยไม่ได้ดูแค่ผิวนะคะคุณผู้ชมคะเราทายจากประสบการณ์เพราะเรารู้สึกว่าเราแบบเปิดดูทีวีก็เห็นผลงานของแม่แล้วก็เลยเผื่ออายุไว้ก่อน ก็โอ้โหเลยหกสิบไปแล้วด้วยโอ้โห แม่คะถามจริงๆมีเคล็ดลับการดูแลตัวเองยังไงเอาสุขภาพก่อนละกัน
สุขภาพเราก็ทำจิตใจให้ดี
ค่ะ
แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่าผู้หญิงเราเนี่ย
อืม
จะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องหมั่นดูแลตัวเองดูแลผิวหน้าตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าเออแก่แล้วแก่เลย
เออ
อืมแล้วมันเป็นความภาคภูมิใจ ความมั่นใจเวลาที่เราออกมาเจอเจอผู้คน
ค่ะ อืม
หน้าตาเบิกบาน ผิวหน้าดีอย่างเงี้ย มันก็เป็นความสุข
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพอคิดว่าอายุมากแล้วจะปล่อยตัวโทรม
อื
คนอื่นเขานึกว่าเราป่วยอ่ะ
ม เออจริงค่ะแม่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เนี่ยทุกคนก็ตัวแม่เองเนี่ยก็เหมือนกับผู้หญิงทั่วไปนั่นแหละ
ค่ะ
พยายามยื้อยื้อเพราะว่าไม่อยากแก่แล้วแก่เลยอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่แม่อายุห้าสิบกว่าๆเนี่ยให้ดูรูป
อา ค่ะ
ที่เห็นผมดำเนี่ยย้อมนะคะ ย้อมทุกสามอาทิตย์เลย
โอ้ย้อมทำไมอะแม่
เพราะว่าคิด อ้าวเพราะคิดว่าคนเราถ้าผมดำเนี่ยมันก็จะช่วยอะไรอะไรได้มากขึ้นหน้าตาก็จะอ่อนเยาว์
ค่ะ เหมือนว่าเหมือนแบบจะได้ดูลดอายุหน่อยผมฉันดำนะ
ถูกต้อง ถูกต้องแต่ไม่ใช่เลย
อ๋อค่ะ
หน้าเนี่ยมันฟ้อง
อืมอือๆๆๆ
ผมดำมันมันไม่ได้ช่วยเลยค่ะให้ดูรูปตอนต้นปีเห็นไหมคะตอนนี้อายุก็หกสิบแปดใกล้เจ็ดสิบแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผิวหน้าเห็นชัดเลยว่า มันกล้านมันแห้งแล้วเนี่ย
ค่ะ เออ
ตรงตรงถ้าเกิดเราจับไปตรงนี้นะคะมันจะดูสักๆแล้วก็หนูเห็นนี่ไหม
ค่ะ อา
ที่ร่องเนี่ย
ค่ะ
ที่เขาเรียกร่องน้ำหมาก
ค่ะ
มันลึกแล้วชัดไหนจะตีนกาไหนจะที่หน้าผาก
อืม
โอ้โหแล้วสิ่งที่เป็นของแถมที่ไม่อยากได้เลยเนี่ยคือไอ้ไอ้จุดดำๆที่มันประไปทั่วหน้าเนี่ย
ค่ะ
เออเราปฏิเสธมันไม่ได้เลยตอนหลังๆเนี่ยพอเห็นหน้าแบบทนไม่ได้ก็จะหาครีมที่จะมาช่วยบำรุง
ค่ะ ค่ะ
ในท้องตลาดมันก็เยอะยี่ห้อเลือกไม่ถูกแต่ว่าอ่านไปอ่านไปมันก็จะไม่มีตัวไหนเลยที่บอกว่าสำหรับคนอายุ
จริง
ห้าสิบ หกสิบ นะ
อืมอืมๆ
จนกระทั่งจนกระทั่งมาเจอครีมตัวหนึ่งเขาบอกว่าครีมตัวเนี้ยเขาตั้งใจมาเพื่อที่จะดูแลคนที่อายุ
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบ หกสิบ โดยเฉพาะ
ค่ะ ตอบโจทย์เราเลยรู้แบบนี้อ้อ
ตอบโจทย์เราเลย ตอบโจทย์เราเลยตาโตเลย
ค่ะ
ครีมตัวนี้ก็คือ Promise
โอ้โฮ
เห็นที่แรกก็ไม่ได้สนใจเลยนะคะ แต่ว่ากระปุกสวย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ดึงดูดก่อน
ดูดูเออดึงดูดก่อนเลยเห็นว่าเออมันมันคลาสสิกดี
ค่ะ
แล้วพอเปิดดูเนื้อครีมข้างในหนูดูสิคะ
ค่ะ
มันเป็น
อืม
ครีมขาวข้น
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครีมมันขาวข้น
ค่ะ
เพราะว่าครีมตัวนี้เนี่ยเขาสกัดมาจากดอกไม้แล้วก็อนูของทองคำบริสุทธิ์แต่ที่เราไม่เห็นว่าเป็นเอ่อเป็นทองคำปนๆอยู่ในนี้เนี่ย
อืม
เพราะว่าเขาทำให้เล็กมาก
ค่ะ
ทำให้มันปนอยู่กับเนื้อครีม
ค่ะ เหมือนเป็นเนื้อเดียวกันเลยใช่ไหม่แม่ค่ะ
ใช แล้วนี่พอแตะดูนะคะ
ค่ะ
มันไม่เหนียวเหนอะหนะแบบที่ครีมเราใช้
นี่ไงกำลังจะถามแม่เลยเพราะแบบต้องยอมรับนะว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่เราอยู่บ้านยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยอะไรเหนอะหนะเนี่ยไม่เอาแล้วรำคาญแล้วอ่ะแม่ค่ะ
นี่ไงนี่ไง ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ยทาอย่างเงี้ยก็ซึมไป
โอ้โฮ ค่ะ
แล้วพอเขาสกัดจากดอกดอกไม้เนี่ยทำให้มีกลิ่นหอมอ่อนๆไม่เหนียวเหนอะหนะไม่น่ารำคาญแล้วที่ชอบมากคือกระปุกเดียวเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืมอืมๆค่ะ ค่ะ
เราใช้ได้ทั้งหน้า ไม่ต้องมาแยกแยะโซนให้มันวุ่นวาย
ค่ะ เออ
แม่ใช้ครั้งแรกเนี่ย
ค่ะเป็นไงคะแม่
ก่อนนอน
อืม
ทีนี้จะบอกว่าที่มันมีกลิ่นหอมอ่อนๆไม่เหนอะหนะเราก็นอนหลับสบายใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอตื่นเช้าขึ้นมา อืมหน้าตาก็นุ่มๆ
ค่ะ
เออหน้าตาดูดู fresh อะดูดูมันสดชื่นสดสดใสขึ้น
ค่ะ อืม
ก็เลยแบบ เออ มันไม่มีผดผื่นด้วย แสดงว่าเราไม่แพ้
ค่ะ ค่ะ
ดีใจ ใช้ต่อตอนเช้าเลยก่อนไปทำงานทาอีก
เออ
ทาอีกรอบหนึ่งก็เนี่ยทาเช้าเย็นเช้าเย็นไปเนี่ย
ค่ะ
สักอาทิตย์หนึ่ง
อา
ช่างแต่งหน้า
เป็นไงคะแม่อยากรู้เลยแหละ
ช่างแต่งหน้ามาบอกว่า อุ๊ย หน้าดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
รูขุมขนเนี่ยที่มันเคยห่างๆใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
มันแคบลง
โอ้
ไปใช้อะไรมาโอ้แอบยิ้มในใจเพราะเราก็ไม่ได้ใช้ตัวอื่นละเราใช้ตัวนี้
ค่ะ แอบไปหาหมอมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs>
ไม่ใช่ เราใช้ตัวนี้เดียวจริงๆ ตัวเดียวจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ว่าพอใช้พอดี ก็ใช้ใหญ่เลยเช้าเย็นเนี่ย จนกระทั่งใช้ได้สักเดือนหนึ่ง
อืม
แลดูหน้าตัวเองเนี่ย ผิวมันกระจ่างใสขึ้น ตอนนี้แม่ใช้เริ่มกระปุกที่สามแล้ว
โอ้โฮ
เห็นไหมคะ ใช้เวลากับเขา ให้เวลาเขา
ค่ะ ค่ะ
ผิวที่ร่องเนี่ย ถ้าหนูจะเห็นนะตีนกานะเนี่ย
อืมๆ
มันก็ดูตื้นขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้ก็ดูจางลง
ค่ะ
ไอ้รอยพับอย่างนี้มันก็เบาๆลงแต่มันมันทุกอย่างเนี่ยมันต้องค่อยเป็นค่อยไป
อ๋อ ค่ะค่ะ
ตอบโจทย์ตัวเองแล้วมั่นใจแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากจะมาบอกต่อมาแนะนำ
ค่ะ
นะคะว่าครีมตัวนี้ดีจริงๆไม่ต้องรอให้อายุเท่าแม่
อา ค่ะ
หรือปัญหาผิวหน้าเท่าแม่เนี่ยเราถึงค่อยทำ
ค่ะ โอ้โฮ แม่พูดมาขนาดนี้ ขอถามเลยแล้วกันคุณผู้ชมคะ เชื่อว่าตอนนี้นะคะ อยู่ที่บ้านเตรียมโทรศัพท์มือถือกันแล้ว ขอโปรโมชั่นเด็ด ๆ ดี ๆ เพื่อแฟนรายการ Nation Biz Insight หน่อยค่ะแม่คะ ขอพิเศษเลยนะคะแม่คะต้องย้ำด้วยนะเออ
พิเศษพิเศษเต็มที่ คราวที่แล้วเนี่ยจำกัดสาย
ค่ะ ค่ะ
ก็โดนน้อยใจมา
ใช่ค่ะ inbox หลังไมค์มาเพียบเลยค่ะ โทรไม่ทันค่ะแม่คะ
ครั้งนี้ สิบ นาทีไม่จำกัดสาย
ค่ะ
โทรมาทันที หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์ Promise นะคะจะได้อย่างนี้นะคะครีมเนี่ยสองกระปุกนี่ครีมกันแดดหนึ่ง
ค่ะ
และกระเป๋าแสนสวยนี่หนึ่งใบ
อืม
สี่ชิ้นเนี่ยที่จริงเราจ่ายเกือบหมื่นนะคะ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยแม่ให้จ่ายแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าอยากจะจ่ายเงินปลายทางของถึงมือค่อยจ่ายเงินแต่ต้องนับก่อนนะคะว่านี่สองกระปุก
อืม ค่ะ
ครีมนี่หนึ่งชิ้นนี่หนึ่งชิ้นรวมเป็นสี่ชิ้นค่อยจ่ายสตังค์และรูดบัตรได้รูดบัตรเราก็ไปผ่อนกับเขาได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ายังไม่พร้อมไม่เป็นไรค่ะเราเข้าใจโทรมาจองสิทธิ์ไว้นะคะบอกว่าเนี่ยตอนนี้ยังไม่พร้อมนะคะ
ค่ะ
ปลายเดือนนี้นะต้นเดือนหน้านะเรายินดีเลยจองสิทธิ์ไว้ก่อนครีมกันแดดตัวนี้
อืม
ดีมากๆใช้นิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
ใช้นิดเดียวเลยแล้วก็มันจะเนียนไปกับผิวแล้วไม่ขาวเวอร์
อ๋อ ค่ะ
นะคะใช้ได้ทุกสภาพผิว
ค่ะ
ผิวแห้งก็ได้ผิวมันก็ได้
อ๋อ
แล้วก็เราใช้ไปทั้งวันเนี่ยจบเลยนะไม่ต้องไปแตะไปเพิ่มอีกนะมันก็ไม่ไม่ไม่เยิ้มเพราะบางทีเราน่ารำคาญเนาะกันแดดจะไปเยิ้มๆเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ จริงค่ะแม่ ค่ะ อยากให้แม่ย้ำโปรโมชันหน่อย ตอนนี้หลายท่านเนี่ยอาจจะกดเบอร์ไม่ทันค่ะแม่คะ พิเศษเหมือนที่พูดมาเมื่อสักครู่ อยากได้ยินอีกสักครั้ง
อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
หยิบโทรศัพท์กด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์ Promise นะคะเราส่งฟรีทั่วประเทศเราจะได้ของอย่างนี้นะคะครีมสองกระปุกครีมกันแดดดีจริงๆหนึ่งหลอดและกระเป๋าแสนสวยหนึ่งใบสี่ชิ้นนี้ปกติเราเนี่ยจ่ายเกือบหมื่นแต่ครั้งนี้เนี่ยเราจ่ายแค่
อืม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทอย่าลังเลอย่าลังเลคุ้มมากแล้วราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยแม่ลองใช้แล้วดีจริงๆถ้าไม่ได้ใช้ด้วยตัวเองไม่กล้าพูดไม่กล้าแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ย ต้องซื่อสัตย์ ต้องให้ใจกัน
อืม
ต้องให้ความจริงใจต่อกัน
ค่ะ
สิบ นาทีไม่จำกัดสาย
ค่ะ
รีบนะคะ โทรทันที หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์ Promise ครีม สอง กระปุก ครีมกันแดด หนึ่ง หลอดและกระเป๋า
ค่ะ
อย่าลังเลค่ะ สี่ ชิ้นเนี่ยปกติจ่ายเกือบหมื่น แต่งวดนี้เนี่ย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไม่ต้องรอให้อายุเท่าแม่นะคะ
อืม
ใช้ค่ะใช้แต่เนิ่นๆ เราจะรู้ว่าความสุขของเราเวลาที่เห็นหน้าตัวเองเนี่ยสดชื่นเนี่ยมันเป็นอย่างไรให้รางวัลกับตัวเองนะคะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณแม่ก้อยมากนะคะสำหรับเคล็ดลับดีๆในวันนี้ขอบคุณค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะหมดเวลาของ Nation Biz Insight แล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ